เช่นเดียวกับที่จังหวัดเลยค่ะ ก็มีกิจกรรมทางการเกษตรนะคะ เพื่อมารณรงค์ในการลดการเผาเช่นเดียวกันค่ะ จังหวัดเลยค่ะ จัดโครงการลดการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะ และกิจกรรมการมอบโฉนดเพื่อการเกษตร 250 รายค่ะ ที่หอประชุมอำเภอผาขาว นายประยูร อรัญรุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดโครงการลดการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ในเขตปฏิรูปที่ดิน ประจำปีงบประมาณ 2569 และกิจกรรมมอบโฉนดเพื่อการเกษตรค่ะ โดยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี โดยประธานนะคะได้กล่าวเปิดโครงการพร้อมมอบโฉนดเพื่อการเกษตร ให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน 250 ราย เพื่อสร้างความมั่นคงในสิทธิที่ดินทำกิน ส่งเสริมการประกอบอาชีพและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการมอบอุปกรณ์และสื่อประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับการลดการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อรณรงค์ให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนวิธีจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรอย่างถูกต้อง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ด้านนายประยูร อรัญรุตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยกล่าวว่า การจัดโครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบาย ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือว่า PM 2.5 ลดการเผาในพื้นที่การเกษตร และส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ ให้เกิดมูลค่าเพิ่ม อันจะนำไปสู่การพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดเลยครับ
นี่ก็มีการมอบโฉนดที่ดินให้ด้วยนะคะ 250 รายด้วยกันกับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ
ครับ